สะเทือนวงการสะเทือนโซเชียลอีกแล้วค่ะพี่น้องหลังจากที่ทางผู้จัดการวงแพรวพราวแสงทอง
ค่ะ
ออกมาเคลื่อนไหวถึงประเด็นดราม่าซันวงศธรแล้วก็แพรวพราวแสงทอง
ดราม่าอีกแล้วเหรอสาวเนย
ดราม่าค่ะพี่น้องเพราะว่ามันน่าจะสุดทน
ค่ะ
กับสิ่งที่มันเกิดสะสมสะสมมาแล้วหลังจากที่ทางนุชซี่นะคะกับผู้จัดการวงแพรวพราวแสงทองนั่นแหละ
ค่ะ
ที่หลายๆคนรู้จักกันดีโพสต์โพสต์นั้นออกมาหลังจากนั้นคนก็เข้ามาคอมเมนต์ถล่มทลายเลยว่าฉันจะเลิกติดตามเธอก็หัวหน้าเธอน่ะมันเป็นแบบนั้นจริงๆนู่นนั่นนี่พี่น้องแล้วก็มีหลายๆเพจออกมาเฮ็ดข่าวในเรื่องนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่เราสิไปอ่านโพสต์ของทางนุชซี่สิพามาอ่านทางเพจเพจนี้เพิ่นได้มีการสรุปแบบว่าไม่ใช่สรุปสิเป็นการเอามาทำข่าว
ค่ะ
นะคะได้พูดถึงประเด็นว่าเป็นการสะเทือนโลกโซเชียล
ค่ะ
นุชซี่ผู้จัดการวงแพรวพราวแสงทองเดือดโพสต์สวนนิ่มๆแต่แซ่บถึงแบบว่าคนแขวะนะคะแล้วก็บอกว่าบอสแพรวแล้วก็สันทำอะไรก็ผิดไปหมดยังบอกต่ออีกว่าทำเอาแฟนคลับตาโตหลังนุชซี่ผู้จัดการวงแพรวพราวลำซิ่งชื่อดังแพรวพราวแสงทองออกมาโพสต์ข้อความเดือดกลางโซเชียล
ค่ะ ค่ะ
สวนกับกลุ่มที่ต้องแขวะแซะแพรวพราวกับซันแบบไม่พักไม่ว่าทั้งคู่จะทำอะไรก็โดนจับผิดตลอด
ค่ะ
อ่ะเรื่องโมเมนต์หยอกน้องๆหยอกน้องพีที่มาจากวงลิเกด้วยกันโมเมนต์หยอกนักร้องชายท่าเดินเอ่ยการทำคลิปเอ่ยการเช็ดเหงื่อเอ่ยแล้วก็ยังลั่นอีกว่าคนเราทำอะไรกันนักหนาแกก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
มีหัวใจมีเหนื่อยมีอึมีอะไรเหมือนกัน
ค่ะ
พร้อมทั้งทิ้งบอกว่าไม่ชอบก็ไม่ต้องมาแขวะมาแซะกันนะคะก็เป็นแบบว่า
ค่ะ สุดจะทนน่ะสาวเนยเพราะว่านุชซี่เพิ่นก็เป็นผู้จัดการวงของแพรวพราวแสงทอง
สุดจะทน
เพิ่นแบบอยู่ในเหตุการณ์ทุกเรื่องทุกราวแล้วเพิ่นก็คงสิทนดูไม่ไม่ไม่ได้เออไม่ได้แล้วเนาะ
แมนค่ะ ทนดูไม่ไหวกับดราม่าที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าส่วนมากดราม่าก็ไปเกิดในเพจของนุชซี่เยอะเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วบัดที่นี่สิพามาเบิงสำหรับโพสต์นุชซี่ค่ะได้มีการรายยาวเลยถึงประเด็นนี้นะคะ
ค่ะ
นุชซี่ได้มีการมาโพสต์ไว้ทาง Facebook ส่วนตัวเจ้าของค่ะนุชซี่ชาแนล
ค่ะ
โพสต์ไว้ในช่วงเช้าๆของวันที่หกมิถุนายนที่ผ่านมาเหตุให้กระแสฮือฮาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ถึงประเด็นนี้ค่ะนั่นก็คือโพสต์นี้นั่นเองนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตมาอ่านให้ฟังเนาะยายสิทธิ์แล้วกัน
ค่ะค่ะ
นุชซี่ได้มีการโพสต์ไว้บอกว่าคร่าวๆนะคะพี่น้องว่าแต่บอสแพรวพราวกับซันทำอะไรก็โดนจับจ้องไปหมด
ค่ะ
ไม่ว่าแกจะพากันทำอะไรทุกอิริยาบถก็มีแต่คนว่าให้แกไม่ว่าจะเป็นหนึ่งซันเนี่ยหยอกกวนนักร้องหญิงในวงก็บอกว่าสมภารกินไก่วัด
อืม
บางก็บอกว่าหยอกน้องพีที่มาจากวงลิเกด้วยกันก็จ้องว่า
ค่ะ
หวงน้องพีรักน้องพีหรือเปล่า
อืม
หยอกกวนกับนักร้องชายภายในวง ก็บอกว่าไม่แมน
อืม
ถ้าการเดินนั่งปกติก็บอกว่าแอคดูไม่ธรรมชาติ พอมีคลิปหวานน่ารักน่ารักกับบอสแพรวก็หาว่าอยากรวยทางลัด
อือ โถ
บ้างก็บอกว่าเช็ดเหงื่อให้ก็ว่าคนเราน่ะ ดูแค่นี้มาแค่นี้เหรอ
อืม
แบบว่าบนเวทีน่ะมาให้คนดูดูแค่นี้เหรอ
อ่ามีมี ค่ะ ประมาณนั้น
แมนค่ะ บอสพูด entertain หยอกกันหน้าเวทีก็บอกว่าเคียวนั่นนี่แมนบอหมอลำซิ่งเป็นจังไดยายสิทธิ์อธิบายตรงนี้ก่อน
แม่น ต้องไปเบิ่งใหม่พัชรีค่ะ ผู้ใดบ่เคยผ่านเบิ่งหมอลำบ่เป็นน่ะ
แมนค่ะ
ไปเบิ่งใหม่พัชรีค่ะ นั่นคือการแสดงล้วนๆ
ใช่ บอกว่าเพิ่นเคี่ยว
อืม
ยิ่งคลิปไหนพอมีทางให้คิดดราม่ายิ่งพากันเม้นแขวะไปใหญ่ แล้วยังบอกอีกว่าคือสรุปคนอคติไม่ชอบ
ค่ะ
แกจะทำอะไรจ้องแต่ให้แกน่ะผิดตลอดเลยว่างั้น
ค่ะ อืม
คนเราถ้าจะเอาอะไรมาก แกก็เป็นมนุษย์ทั่วไปเหมือนกับเรา มีกินมีขี้มีนอน
อืม
ทุกคนทั้งนั้น ใครที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องแวะมาคอมเมนต์
ค่ะ
แล้วก็บอกอีกว่าบล็อกไปเลยบล็อกเพจที่แบบว่าลงแพรวพราวไปเลย
ค่ะ
และยังต่ออีกว่าจะได้มีความสุข แต่นี่อะไรแวะเวียนมาคอมเมนต์แขวะชีวิตเขา พวกคุณต้องการอะไรมีความสุขบ้างไหม คนเราไม่ชอบอะไรก็แค่เลื่อนผ่าน
อืม
ไปตั้งหน้าตั้งตาหาเลี้ยงครอบครัวขอร้อง
อื้อฮือ คงสิเหลือจะทนจริง ๆสำหรับ่
ใช
นุชซี่นะคะ ก็ถือว่าเป็นผู้ อ่า ดูแลแพรวพราวแสงทองเป็นผู้ดูแลวงอย่างดีเนาะสาวเนย เป็นอะไรที่ออกมาปกป้อง
ค่ะ
ปกป้องนะ
ปกป้องค่ะ
อา แบบเนี้ยน่ะ น่ารักมาก
ค่ะ เป็นการออกมาปกป้องบอสแพรวแล้วก็ซัน
ค่ะ
วงศธรแล้วบัดที่นี้ค่ะ พี่น้องหลังจากที่ได้มีการโพสต์ออกไปก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์อีกบอกว่าคันเว้าในโตข่อยนี่บ่อันใดที่บ่ดีต่อสุขภาพเจ้าของข่อยสิบล็อก
ค่ะ อืมอันนี้
ประมาณว่าแนะนำคนที่บ่มักไหนบล็อกถิ่มไปเลย
ค่ะๆ ค่ะ
ค่ะ คือก็เป็นดราม่าประเด็นนี้ออกมา เพราะว่าทำอะไร entertain อะไรต่างๆนานาพี่น้องดราม่าไปเบิดอีหลีหลังจากที่เราเห็นมาแพรซันทำอะไรก็ผิดไปหมด
ใช่ค่ะ ผิดไปหมด คือบ่มีมองไปทางพลังบวกให้เพิ่นจักเม็ดเลยพี่น้องคะ บ่ว่าสิเฮ็ดอิหยังก็จับผิดไปหมด เป็น drama ไปหมด ไม่ดีสักอย่าง ไม่ชอบสักอย่าง ถ้าเป็นแพรวพราวกับซัน ประมาณนี้แหมพี่น้องคะ แต่เกินไปอะ
นั่นล่ะค่ะ หลังจากที่ยายสิทธิ์บอกมาเนาะแล้วก็ต้องบอกว่า เราจะพูดไปจนคอแห้งก็เท่านั้น
บ่เข้าใจคือเก่า
บ่เข้าใจคือเก่า
ก็ฉันไม่ชอบแต่ยังงงอยู่อย่างเดียวคือฉันไม่ชอบ
แม่นค่ะ
แต่ทำไมฉันเข้ามาก่อนเพื่อน
จริง
ทุกครั้งเลยนี่แหละ ตรงที่ เหมือนที่นุชซี่เขาแนะนำน่ะ ถ้าไม่ชอบแพรวพราวก็บล็อกทิ้งไปเลยสาวเนย
ค่ะ
อันนี้คือที่สุดแล้วเด้พี่น้องคะ อันนี้คือเพิ่นอยู่ใกล้ชิดกับบอสแพรว เพิ่นสิรู้ความเคลื่อนไหวก็อันใดที่แบบเกินไปหลายเพิ่นก็ทนไม่ไหวแล้วเนาะสาวเนยอดบ่ได้เด้พี่น้อง
มันค่ะ อดบ่ได้ที่ต้องออกมาเว้าแล้ว
ค่ะ
สาวเนยเห็นหลายนะคะว่าดราม่าส่วนมากสิอยู่ในเพจนุชซี่เพราะว่านุชซี่สิมักลงโมเมนต์ของแพรวพราวกับซันแล้วคนก็เข้ามาดราม่าเพิ่นอาจสิเห็นดราม่าแหน่เพิ่นก็ทนบ่ไหวเพิ่นต้องออกมาเว้าถือว่าเป็นการรวมดราม่าที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ แม่น ค่ะ อืม แม่นค่ะ
หลายซุแนวเนาะที่เราเคยเห็นมาดราม่า
ค่ะเพราะว่า อ่า นุชซี่เนี่ยเพิ่นเป็นผู้อยู่ใกล้ชิดเลือขึ้นเวทีได้มีโอกาสถ่ายรูปแบบกุ๊กเอ่อน่ารักๆถ่าย
ค่ะ ถ่ายโมเมนต์น่ารักๆค่ะ
โมเมนต์น่ารักๆออกมาให้เห็นแล้วคนก็เข้ามาเบิ่งในเพจของนุชซี่เข้ามาดราม่าในหั้นเป็นส่วนมากเลยแหละพี่น้องคะ
ใช่ค่ะก็มันไม่สามารถห้ามกันได้เนาะมันก็เกิดดราม่าอยู่คนที่อคตินุชซี่ก็เว้าไว้ดีค่ะพี่น้องก็ผู้ใดฟังก็ฟังแต่ส่วนมากบ่ฟังค่ะคอมเมนต์ก่อนเลย
อืม ค่ะ บ่ ค่ะ
คนที่บ่มักอะเนาะ
คอมเมนต์ก็แปลกเดะสาวเนยบางครั้งน่ะ การที่เราคอมเมนต์น่ะพี่น้องยายสิทธิ์ขอแนะนำจักหน่อยหนึ่ง การที่เราคอมเมนต์สนุกปากสนุกมือเนี่ย เพื่อให้คนอื่นเขาเกิดความ มี
ความรู้สึกบ่ดี
บั่นทอนสุข ความรู้สึกบ่ดีนี่ บ่รู้ว่าเพิ่นคิดจั่งใดสาวเนยก็บ่รู้ว่าเพิ่นคิดจั่งใด อืม
แม่นค่ะบางเทื่อเนาะคันเว้าถึงเรื่องอุปลักษณ์แบบว่าลักษณะนิสัยหรือว่าท่าทางของซัน วงศธรเนี่ย
ค่ะ
เพิ่นก็ออกแนวแบบว่านั่งเนี่ยมันก็สิเบิ่งว่าคือคนเก๊ก
ค่ะ
ย่างคือคนเก๊กมันคือบุคลิกของเพิ่นค่ะ
เป็นบุคลิกของไผของมันพี่น้องคะ
แม่นค่ะ
สิให้คือกันสิให้ถูกใจเราเลยว่าต้องแม่นต้องแบบ อย่างงี้เลยมันก็ไม่ใช่เออ
เชิดอกก็สิว่าเขาอีกล่ะแม่นบ่พยายามแม่น
ก็สิแบบว่า อื้อฮือ เออ พยายามนี่คือเก่าก็คนบ่ชอบน่ะสาวเนย
แม่นค่ะแม่น
เข้าใจว่าคนบ่ชอบคือแบบว่าเห็นหยังก็เอาออกมาตีแผ่แบบไปทางที่ลบทั้งหมดเลยอะ
เอาขอเว้ากับเรื่องการแสดงแพรวพราวเนาะค่ะที่เราติดตามแพรวพราวมาโดนบอกว่าแสดง
อืม
entertain แล้วก็เว้าสิบแปดบวกซอยแหละบ้านเราเอิ้นสอย
ค่ะ
ซอยสิบแปดบวกบอกว่าแพรวพราวเคี้ยวบ่เหมาะสม
โอ๊ย พี่น้อง
ย้อนกลับไปแต่กี้คือบ่ว่าเลา
แต่กี้แฮวคักกว่านี้เด้อ
โอ้ย
เลาจึ้งกว่านี้เด้อแพรวพราวอะ
แต่กี้จักฟ้อนเกี้ยวจักหยังท่าสิบแปดบวกเลยค่ะพี่น้อง
อา แม่นค่ะ
ทำไมไม่มีดราม่าขนาดนี้เพราะว่าแต่ก่อนไม่มีใครอคติไง
ค่ะ แม่น อันนี้ถูกต้องเลย สาวเนยเว้าถูกต้องอีหลีพี่น้อง
แม่นค่ะ พออุ๊ยหมอลำซิ่งเนาะยายสิทธิ์โอ๊ย
หมอลำซิ่งพี่น้องคะ ถ้าเบิ่งหมอลำซิ่งอย่าสิไปเบิ่งคือหมอลำหมู่พี่น้องเบิ่งคนแยกกันออกเดะ
แม่นค่ะ
หมอลำซิ่งนี่ต้องจวดอย่างเดียวต้อง สำหรับตัวยายสิทธิ์บุคลิกยายสิทธิ์หรือว่าตัวยายสิทธิ์ชอบแบบใหม่พัชรี
ค่ะ
เบิ่งแล้วก็คือสนุกสนานแบบยก อืมสาวเนย
โอ้ยแม่พัชรีเนาะเทิงเลาแอลกอฮอล์เทิงหยังเนาะยายสิทธิ์เลาก็สุดยอดมากๆเลย
สุดยอดอันนี้คือสุดยอดของหมอลำซิ่งเลยต้องยกให้เลยพี่น้องคะสำหรับ
อย่าเอาไปเปรียบเทียบกับหมอลำหมู่เด็ดขาดเพราะว่าหมอลำหมู่นี่
บ่ค่ะคนละแนว
หมอลำแม่นค่ะ
สิมาว่าเพิ่นเคียวเพิ่นนั่นบ่ได้ แต่มันเป็น ศิลปะของการว่าหมอลำซิ่งต้องมาสไตล์นี้รูปแบบนี้กรุณาเบิ่งหมอลำให้เป็นให้วาจั่งซั้นซะเลยข้อย
ค่ะ แยกแยะ
แยกแยะเบิ่งหมอลำให้เป็นพี่น้องคะ
แม้เริ่มตั้งแต่การแต่งตัวเลยหนึ่ง
ค่ะ
สองการแสดง สามการแบบว่า entertain หน้าเวที
แม่นค่ะ
หมอลำหมู่คันสิมาสอยสิบแปดบวกคือหมอลำซิ่ง เอ้ยดราม่าถล่มทลาย แต่หมอลำซิ่งมันเป็นเรื่องธรรมดา
เป็นเรื่องธรรมดา
อ่า เพราะฉะนั้นอย่าไปดราม่าแพรวพราวแสงทองในตรงนี้เนาะตรงการแสดง
ค่ะ แม่นค่ะ
ค่ะจังใดก็ฝากไว้ด้ำสำหรับประเด็นนุชซี่
ค่ะ